คุณครูบัวไขนภา นาหัวหนอง คุณครูบัวไขนภา นาหัวหนอง สร้างครรลองคุณธรรมประจำศิษย์ เหนื่อยแรงกายแรงใจไม่เคยคิด หวังเพียงศิษย์งดงามตามวิชา ผลงานครูนั้นยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน ทั้งศาสตร์ศิลป์เกียรติภูมิศรีเสมา ทั้งมอบรักให้ศาสตร์ศิษย์ทั่วหล้า สืบคุณค่าครูเด่นเป็นนิรันดร์
เป็น ดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้ โดย ไม่หวังสิ่งใด
ครูคือแสงแห่งเดือนดาวพราวสว่าง พร่างพราวกระจ่างส่องนำทางกลางวิถี ครูปั้นดินให้เป็นดาว ด้วยเปรมปรี ชั่วชีวีเพื่อเยาวชนไทย ไปตลอดกาลค่ะ เรียนผู้อำนวยการโรงเรียน Anuban Khonkaen ดอกเตอร์ประจวบศิริภักดิ์ ท่านรองศักดามุสิกวัน ท่านรองสมนึกอาจยศรี ท่านรองนิรุตนครศรี ท่านรองดุษณียาบุตรดานอก บอร์ดบริหาร หัวหน้ากลุ่มสาระ ตลอดทั้งที่ปรึกษาโครงการ คุณครูวันธนาศิริภักดิ์ค่ะ ดิฉัน นางบัวไขนภานาหัวหนอง หรือที่เด็กๆชอบเรียกว่า Teacher บัวค่ะ ความรู้สึก เมื่อเดินทางมาถึงเส้นทางที่ หกสิบเอ็ด ในชีวิตราชการ รู้สึกแรกคือหนึ่งรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณ สถาบันแห่งนี้ ที่ให้ ดิฉันได้พบช่วงเวลาที่ดี ได้พบกับผู้บริหารที่ดี ที่มีเมตตา เป็นกันเอง ช่วยเหลือเกื้อกูลตลอดการทำงาน แม้ว่า พบปัญหาอุปสรรค ท่านก็สามารถช่วยเหลือได้ตลอดค่ะ และขอบคุณ เพื่อนพี่น้องลูกๆ เพื่อนครูทุกทุกคน นะคะ ที่เป็นเพื่อนร่วมงานที่วิเศษที่สุด แล้วก็ขอบคุณ ลูกศิษย์ ทั้ง สามสิบหก รุ่นของทีเชอร์บัว ที่ เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนว่านอนสอนง่ายค่ะ และ จะขอบคุณ อีก กลุ่มหนึ่งที่เป็น กำลังใจ ที่เป็นแรงผลักดันที่ช่วยเหลือ นั่นก็คือครอบครัวของ ดิฉัน ครอบครัวเฮือนใหญ่ จากจังหวัดเลยและจากจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ที่ท่านมาร่วมงานในวันนี้ รู้สึกประทับใจและอบอุ่นมากๆค่ะ และรู้สึกต่อไปก็คือเรื่อง รักและผูกพันในสถาบันแห่งนี้ สถาบันแห่งนี้เปรียบเสมือนครอบครัวใหญ่ นะคะ ที่เราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เราไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงาน แต่เราคือสมาชิกในครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวดอกบัว ครอบครัว Anuban Khonkaen เราคือพี่น้อง ซึ่งหัวหน้าครอบครัวของเราคือท่านผู้อำนวยการและท่านรอง ทั้งสี่ท่าน ท่านสามารถบริหารให้พวกเราได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ทำงานอย่างมีความสุข และ ตลอดเวลาที่มาโรงเรียนก็มีความสุขค่ะ สุดท้ายที่เหลือสถาบันนี้นะคะ เป็นสถาบันที่ ดิฉันมีความผูกพัน เพราะเกือบครึ่งชีวิต ได้อยู่อาศัยกับ โรงเรียนแห่งนี้นับเป็นความผูกพันที่ ไม่สามารถบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ทั้งหมด แต่ จะตรึงไว้ในดวงจิต ตราไว้ในความทรงจำ ด้วยรักและผูกพันนี้ตลอดไปชั่วนิจนิรันดร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดาวดวงที่ส มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความร รักที่ครูเป็นผู้สรรสั่ง ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สรรสั่ง ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต